ก็เห็นด้วยมากๆกับทุกโอกาสคือการเรียนรู้เพราะว่าในปัจจุบันเรามีโอกาสเยอะแยะมากมายที่เด็กๆจะได้เรียนรู้โดยเฉพาะตัวน้องๆอย่างเช่นผ่านกลไกสภาเด็กเองหรือว่าผ่านกลไกอื่นๆก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่น้องๆสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้โดยเฉพาะกับหนทางที่เราเลือกเองเพราะว่าในปัจจุบันในเรื่องของ generation เนาะแบบน้องๆก็มีสิทธิ์ตัดสินใจได้มากขึ้นว่าน้องๆอยากทำอะไรแล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองได้อะไรแบบนี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนเนื่องในสัปดาห์ของวันเด็กแห่งชาติค่ะ เราจะมาพูดคุยกับเด็กและเยาวชนไทย สะท้อนมุมมองที่เขามีต่อประเทศไทยกันค่ะ ในช่วงวันเด็กแห่งชาตินะคะ ทุกปีเรามักจะมีการตั้งคำถามว่าเด็กๆต้องการอะไรจากรัฐบาล แต่ถ้าเราจะย้อนไปดูเรื่องของนโยบายของแต่ละรัฐบาลเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของการดูแลทั้งการศึกษาและสวัสดิการของเด็กๆ ตั้งแต่แรกเกิดนั่นเองค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือปัจจุบันเด็กๆต้องเผชิญกับความท้าทายและความสลับซับซ้อนของปัญหาทั้งจากในประเทศและจากทั่วโลกส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อเด็กๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะจึงเกิดคำถามที่ว่าผู้ใหญ่ในสังคมควรที่จะดูแลและส่งเสริมบทบาทของเด็กๆในบ้านเราอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้แสดงออกและแสดงความคิดเห็นได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ และถ้าเราจะถอดรหัสจากคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้จากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่บอกว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองนะคะเราจะเห็นได้ว่า keyword สำคัญของคำขวัญนี้จะมีคำว่าโอกาสการเรียนรู้และอนาคตที่เลือกเองเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือรัฐบาลพร้อมหรือยังในการสร้างโอกาสแห่งความเท่าเทียมทำอย่างไรและสิ่งสำคัญก็คือการสร้างค่านิยมประชาธิปไตยในกลุ่มเด็กและเยาวชนค่ะเพราะว่าการเปิดพื้นที่รับฟังจากผู้ใหญ่ในสังคมสำคัญมากๆที่ผู้ใหญ่น่าจะรับฟังเด็กๆในทุกโอกาสไม่เฉพาะแค่วันเด็กแห่งชาติเท่านั้น พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเรามาอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณมูฮัมหมัดไกฟานสาและรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ที่จะมาร่วมไขคำตอบกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกน้องแล้วกันเนาะจริงๆรุ่นลูกได้แล้วแหละ
ได้ <laughs>
น้องมูฮัมหมัดละกัน น้องมูฮัมหมัดคะจริงๆสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยคืออะไรขอให้คุณผู้ชมได้เข้าใจสั้นๆนิดนึงว่าทำงานยังไงที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
จริงๆสภาเด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่ทำกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วก็มีการนอกจากทำกิจกรรมในพื้นที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่เนาะในส่วนของการทำเชิงนโยบายนั่นเองก็เป็นกลุ่มที่มีตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดรวมไปถึงสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ความหมายคืออะไรคะคือแต่ละตำบลแต่ละอำเภอในจังหวัดก็จะมีสภาเด็ก
ใช่แล้วล่ะครับทั่วประเทศใช่
อยู่ในพื้นที่ด้วย มีกี่ที่คะแสดงว่าต้องมีเยอะมากทั่วประเทศไทยนะ
ใช่มีทั้งหมดทั่วประเทศมีประมาณ
โอ้แล้วคือก็มีการคัดเลือกตั้งกันมาเพื่อให้ได้คนทำงานในส่วนกลางเป็นสภา
8,778 แห่งครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าได้มีการ ปลูกฝังเรื่องของประชาธิปไตยตั้งแต่ฐานรากเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่จะเป็นการเพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามีการเลือกตั้งของรัฐสภาเนี่ยจะต้อง18ปีขึ้นไปแต่ว่าการเลือกตั้งของสภาเด็กและเยาวชนก็คือน้องๆคนไหนก็ได้ที่อายุไม่เกิน25ปีสามารถเข้ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสภาเด็กได้ครับ
ก็เรียกว่าขึ้นมาทุกระดับแล้ว 8,000 กว่าที่ก็จะมาเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่แล้วล่ะครับ
อยู่ในวาระครั้งหนึ่งนานเท่าไหร่คะ
หนึ่งวาระ2ปีครับอยู่ได้ไม่เกิน2วาระครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่งได้รับการเลือกเข้ามาด้วยนี่เรียกว่ารองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยหมาดๆด้วยเหมือนกันมาทำหน้าที่นี้อยากถามในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรมีคำขวัญวันเด็กออกมาเนาะ
ใช่เพิ่งได้รับการใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองคิดยังไงกับคำขวัญวันเด็กปีนี้
อ๋อจริงๆก็เห็นด้วยมากๆกับทุกโอกาสคือการเรียนรู้เพราะว่าในปัจจุบันเรามีโอกาสเยอะแยะมากมายที่เด็กๆจะได้เรียนรู้โดยเฉพาะตัวน้องๆอย่างเช่นผ่านกลไกสภาเด็กเองหรือว่าผ่านกลไกอื่นๆก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีๆที่น้องๆสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้โดยเฉพาะกับหนทางที่เราเลือกเองเพราะว่าในปัจจุบันอะในเรื่องของ
ค่ะ
generation เนาะแบบน้องๆก็มีสิทธิ์ตัดสินใจได้มากขึ้นว่าน้องๆอยากทำอะไรแล้วก็หาโอกาสให้กับตัวเองได้อะไรแบบนี้อะครับ
ในคำขวัญวันเด็กปีนี้มันมี keyword หลายคำอยากรู้ว่าในใจน้องมูฮัมหมัดชอบคำไหน keyword คำไหนในโอกาสหรือการเรียนรู้หรืออนาคตที่เลือกเอง
อืมจริง
อันนี้ส่วนตัวละ
จริงๆส่วนตัวชอบคำว่าโอกาสครับผมเพราะว่าเรา
ค่ะ
พอเรามาอยู่เป็นสภาเด็กเราเห็นโอกาสมากมายที่เราจะได้เรียนรู้โอกาสที่จะได้เติบโตเพราะว่าถ้ามูฮัมหมัดที่ได้มาเป็นรองประธานในวันนี้ก็เพียงเพราะมาจากคำว่าโอกาสครับ
น่าสนใจมากจริงๆแล้วในฐานะของน้องมูฮัมหมัดก็มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในประธานในสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยเนาะก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยเป็นผู้ที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในเด็กเยาวชน มองปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงในปัจจุบันสิ่งสำคัญที่สุดของเด็กและเยาวชนในบ้านเราเนี่ยคิดว่าคืออะไรคะ
จริงๆ ถ้าสมมติว่าปัญหาหลักๆที่นึกถึงณตอนนี้จากการสำรวจของสภาเด็กคือปัญหาเรื่องสภาวะเศรษฐกิจ
อืม
เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจมันไปส่งผลต่อปัญหาของการศึกษาของเด็ก
อืม
การศึกษาที่มีคุณภาพ
อืม
รวมไปถึงการเข้าถึงในหลักของสิทธิการรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็มันจะตามด้วยปัญหาอื่นๆ
อืม
โอกาสต่างๆ ในการเติบโตอะไรแบบนี้ครับ เพราะว่ามองว่าปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลัก ทีนี้ทางสภาเด็กเราก็มีการสำรวจร่วมกับองค์การยูนิเซฟประเทศไทย
อืม ค่ะ
พบว่ามีเด็กมากกว่าครึ่งหนึ่งครับผมตอบรับว่ารายได้ของครอบครัวเนี่ยน้อยมากถ้าเทียบกับรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปในแต่ละปีในแต่ละเดือนอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องค่าต้องการอะไรจากรัฐให้เป็นสวัสดิการหรือว่าต้องการการเยียวยาคือทุนการศึกษา
อืม ทุนการศึกษา
มองว่าสภาวะเศรษฐกิจเป็นปัญหาหลักณตอนนี้ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองไหมคะว่าเรื่องของเศรษฐกิจมามันมีผลต่อการศึกษาหลังจากนั้นมันจะมีผลต่อชีวิตเด็กยังไงถ้าเกิดสมมุติว่าการศึกษาไม่แน่น
จริงๆ ถ้าจากข้อมูลของกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษาเด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาหลายแสนคนอ่ะก็มาจากความยากจนจากความกับดักของความยากจนนี่แหละเป็นหลักดังนั้นอ่ะถ้าเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาได้มันจะเป็นช่องทางแรกที่ไปสู่โอกาสต่างๆเพราะว่าต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยใบปริญญาหรือโอกาสทางการศึกษาเนี่ยมันมีผลต่อการที่จะประกอบอาชีพในอนาคต
อืม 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 อันนี้สำคัญเรียกว่าเป็น ปัจจัยพื้นฐานที่ภาครัฐควรจะดูแลเรื่องของการศึกษาและเรื่องของเศรษฐกิจที่จะมา
อืม ใช่
support เพราะว่ามันต้องไปด้วยกัน
ใช่ มันต้องไปด้วยกัน
ถ้าพูดถึงตรงนั้นน่ะอันนี้เราฝากภาครัฐไปดูแลแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลให้เด็กและเยาวชนแล้วแต่ถ้าเกิดพูดถึงหลังจากนั้นสมมติเรามีการศึกษาอะไรทั้งหมดได้อย่างที่เราหวังพื้นที่การแสดงออกเรื่องของการเปิดพื้นที่เชิงสร้างสรรค์การให้โอกาสเสียงสะท้อนจากเด็กและเยาวชนในปัจจุบันมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืม จริงๆ ถ้าพูดถึงในส่วนของการเปิดพื้นที่โอกาสให้แสดงศักยภาพผมมองว่าปัจจุบันภาครัฐก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของเยาวชนเพราะว่าจากที่ทำงานตรงนี้ครับผมเรามีโอกาสได้เจอกับหลายกระทรวงมากๆหลายหน่วยงานที่เชิญให้เราไปให้ความเห็นในส่วนของการทำเชิงนโยบายของกระทรวงเองอันนี้ก็มองว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เยอะมากๆแล้วก็ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานที่ทำงานด้านเด็กผุดขึ้นมาเรื่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะประเด็นเราจะเห็นได้ว่าในปีเนี่ยช่วงนี้ปีนี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นที่น้องๆเองอ่ะก็จะมาพูดถึงกันเรื่องนี้หรือว่ามีการทำงานในเรื่องนี้กันเองด้วย
ค่ะ อืม อืม ค่ะแล้วคิดว่าผู้ใหญ่ในสังคมรับฟังเราจริงๆไหมหรือเป็นแค่การเปิดพื้นที่แบบที่ภาครัฐคิดว่ามันต้องมีสัดส่วนในการเปิดพื้นที่เป็นตามหลักการเป็นตามขั้นตอนปฏิบัติน่ะเขาฟังเราจริงๆไหม
ถ้าฟังจริงๆไหมก็มองว่ามันฟังจริงๆแต่ว่าอาจจะแบบอาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนแต่ว่ายังมีผู้ใหญ่อีกหลายคนที่รับฟังน้องๆอยู่รับฟังไม่ว่าจะเป็นสภาเด็กเองเพราะว่าแนวคิดของสภาเด็กเรามาจากแนวคิดที่ว่าเด็กคิดเด็กทำเด็กนำผู้ใหญ่หนุนก็มองว่าเพราะว่าหลายๆครั้งผู้ใหญ่ก็ให้ความเห็นว่าสิ่งที่น้องทำอ่ะมันเห็นด้วยนะก็ไปปรับใช้จริงๆแต่ก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ยังแค่รับฟังเราอยู่เฉย
อืม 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 คือเนื่องจากสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นแกนหลักของกลุ่มเด็กๆนะคะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มอื่นๆมาประกอบกันแต่คราวนี้การรับฟังของเขาเนี่ยปีหนึ่งหรือว่านานแค่ไหนความถี่ในการพูดคุยระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
ๆใช่ ใช่ อืม ถ้าสมมุติว่าในส่วนของคุยกับผู้ใหญ่เนาะถ้าเป็นสภาเด็กเราจะได้คุยบ่อยมากแต่ทีนี้ถ้าสูงสุดของการผลักดันเชิงนโยบายคือคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติซึ่งสภาเด็กก็มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการด้วย3คนซึ่งก็จะมีไตรมาสที่จะต้องเข้าประชุมกับผู้ใหญ่ซึ่งในแต่ละปีก็มี
อืม ค่ะ
3-4 ครั้งที่ต้องเข้าพบเพื่อเสนอปัญหาหรือแนวทางการแก้ปัญหาที่กระทบต่อเด็กและเยาวชน
อืม ส่วนใหญ่เราสะท้อนเรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆการสะท้อนในบอร์ดของคณะกรรมการหรือเรียกสั้นๆว่าบอร์ดกดยชเนี่ยจะต้องมาจากมติสมัชชาในแต่ละปี
อืม
ซึ่งปีที่ผ่านๆมาก็จะพูดถึงความรุนแรงในเด็กและเยาวชนเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาสิ่งแวดล้อมก็จะพูดเรื่องนี้พอเราพูดไปเนี่ยประธานในที่ประชุมก็จะสั่งการปลัดทุกกระทรวงเลยดังนั้นสภาเด็กจะทำหน้าที่ส่งหนังสือว่าสิ่งที่วาระการประชุมที่ผ่านมาปฏิบัติอะไรไปแล้วบ้างจากข้อเสนอ
อื ม อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ
ใช่
คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็ต้องยอมรับเรายังไม่เคยรับรู้ข้อมูลมาก่อนไม่เหมือนคนที่ทำงานจริงๆ
ใช่
เพราะเราเหมือนกับว่าเท่าที่ติดตามมา
อืม
เอ๊ะเขาไม่ค่อยเปิดพื้นที่ปีหนึ่งจะฟังแค่ช่วงวันเด็กหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องอันนี้น่าสนใจน้องมูฮัมหมัดคะในฐานะคนรุ่นใหม่มีมุมมองต่อประชาธิปไตยอย่างไร
ใช่ อืม มุมมองต่อประชาธิปไตยมองว่ามันถ้าพูดถึงประชาธิปไตยอย่างแรกนึกถึงการมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมที่เกี่ยวข้องกับตัวเองถ้าพูดถึงประชาธิปไตยไทยก็มีหลายอย่างที่น่าชื่นชมแล้วก็มีหลายอย่างที่อาจจะต้องพัฒนาในระดับถัดไปสิ่งที่น่าชื่นชมเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะมีการเลือกตั้งเยอะมากๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปเลือกตั้งอย่างเช่นตอนที่มีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรมูฮัมหมัดเรียนอยู่กรุงเทพก็สามารถ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
เลือกตั้งที่กรุงเทพได้เป็นเลือกตั้งทางไกลอะไรแบบนี้มันเป็นโอกาสหลายอย่างมากๆที่เราสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีส่วนร่วมกับระบบนิติบัญญัติได้มีโอกาสเสนอกฎหมายเพราะว่าปีที่ผ่านมาสภาเด็กก็มีการเสนอการแก้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติด้วยก็มองว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสมากๆแต่ว่าถ้ามองว่าสิ่งอาจจะต้องพัฒนาต่อไปคือการที่ทำให้ประชาชนที่อยู่ในเขตชนบทที่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครเนี่ยอินกับการเลือกตั้งอินกับการเมืองอินกับประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้ไม่ใช่แค่ว่าเขามาเลือกตั้ง4ปีละครั้งแต่ให้เขาอินไปด้วยเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาเขารู้สึกว่าเขาต้องแก้ด้วยหรือว่ารู้สึกที่ความภาคภูมิใจเขาหนึ่งในคนที่ต้องรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย
อืม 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 มุมมองของน้องมูฮัมหมัดคิดว่าจะสร้างให้เขาอินได้ยังไงเดี๋ยวอาจจะเริ่มจากกลุ่มเด็กและเยาวชนกันก็ได้เราเนี่ยทำงานยังไงสร้างค่านิยมประชาธิปไตยและคิดว่าจะทำให้น้องๆเด็กๆของเราหรือคนไทยเนี่ยอินกับประชาธิปไตยยังไง
จริงๆ part ในส่วนของสภาเด็กเราก็มีการเลือกตั้งตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดการได้ประธานคนหนึ่งของสภาเด็กคือต้องมาจากการเลือกตั้งของพื้นที่แล้วก็มาเลือกต่อคณะบริหาร
อืม ค่ะ อืม
21 คนเปรียบเสมือนเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วเลือกตั้งรัฐมนตรีเลย
อืม ก็ไม่ได้มากันง่ายๆเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่เหมือนกับสภาเด็กแห่งประเทศไทยถ้าการที่จะเป็นประธานได้หรือมันเป็นรองประธานได้เนี่ยก็ต้องมาจากการเลือกตั้งจากสมาชิกประธานสภาเด็ก
ค่ะ อืม
77 จังหวัดรวมกทมและผู้แทนเด็กอีกจาก 38 องค์กรเป็นสมาชิก 115 เหมือนเลือกตั้งประธานสภาเด็กทำให้น้องๆก็เกิดความคุ้นชินกับการเลือกตั้งการฟังวิสัยทัศน์การฟังนโยบายแล้วน้องๆจะเห็นได้ว่าถ้าน้องเลือกคนที่ถูกส่งผลดียังไงหรือว่าถ้าเลือกผิดพลาดไปหนึ่งครั้งเนี่ยจะเสียโอกาสอะไรไปบ้างแล้วถ้าพูดถึงในปัจจุบันสภาเด็ก
อืม อืม ค่ะ อืม
หลายจังหวัดตอนนี้เราทำ MOU กับกกตเพื่อรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เรามีการสังเกตการเลือกตั้งในแต่ละท้องที่ด้วย
ค่ะ อืมมีบทบาทความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เราอยากจะเห็นไหม
ใช่
เออ
ในส่วนของพลเมืองเนี่ยอยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็นทุกคนเนี่ยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากยิ่งขึ้นมารู้ว่าบทบาทหน้าที่ของตัวเองอะไรถ้าพูดง่ายๆคือไม่เป็นภาระสังคม
ค่ะ อืม อืม
มาเป็นรู้ว่าตัวเองต้องไปทำอะไรมีบทบาทหน้าที่มีสิทธิอะไรบ้างรู้สึกว่าตรงนี้ถ้าทุกคนมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อะมันจะเกิดประชาธิปไตยอย่างเต็มใบมันจะเกิดประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์มากๆ
ในฐานะเราเป็นเด็กเยาวชนเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงให้กับประเทศได้ยังไงคะ
ก็ต้องอาจจะเป็นในส่วนของเวลาเราจัดกิจกรรมให้น้องๆ
อือฮึ
อินให้น้องๆรู้จักกับความเป็นตัวเองให้น้องๆรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเขาได้ยังไงเมื่อเขาเกิดความอินต่อให้เขาจะเหมือนผมเองอ่ะสุดท้ายผมจะมาเรียนกรุงเทพแต่สุดท้ายอ่ะผมก็กลับไปทำที่บ้านเกิดเหมือนเดิมก็เป็นการอินไปกับประเด็นต่างๆเพราะว่าถ้าพูดถึงความมั่นคงเนี่ยมันหลายภาคส่วนนะก็จะเป็นในเรื่องของสังคมอะไรต่างๆถ้าผมเองหนึ่งในเด็กหลายๆคนที่รู้สึกว่าต้องกลับไปพัฒนาบ้านเกิดเขาเนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นคงเป็นการเปลี่ยนแปลงสังคมในเชิงพื้นที่ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออดิพี่ว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าน้องมูฮัมหมัดก็อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วเมื่อกี้ก็พูดถึงว่าเอ๊ะเราก็ต้องกลับไปที่บ้านเราเหมือนกันน้องมูฮัมหมัดมองปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไรและเราจะมีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพในพื้นที่ได้ยังไงเพราะเมื่อกี้ก็พูดจั่วมาบ้างแล้วล่ะเออ
อืม ใช่ อืม จริงๆพอพูดถึงในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีหลายประเด็นที่ทับซ้อนมากเพราะว่าบางคนอาจจะนึกถึงความไม่สงบเท่านั้นแต่มันยังมีปัญหาเรื่องการศึกษาความยากจนเศรษฐกิจต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงถ้าสมมติว่าณตอนนี้ที่ทำได้คือการเป็นสภาเด็กนี่แหละการที่เราได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่คุยกับกระทรวงต่างๆฝากถึงปัญหาเหล่านี้ทุกๆปีจะมีประเด็นของสมัชชาเด็กและเยาวชนแห่งชาติที่พูดถึงเรื่องของเด็กและเยาวชนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ อืม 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 อืม
ทุกครั้งที่เราไปคุยกับผู้ใหญ่เราก็จะมีการฝากประเด็นนี้มาโดยตลอดทำให้ปัญหาตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายเด็กมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ผมมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ปมได้อย่างแน่นอนครับ
อืม อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาจัดอันดับหรืออะไรก็ตามเนี่ยเหมือนกับว่าโอกาสในการศึกษาโดยเฉพาะของน้องๆในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของการไปโรงเรียนโอกาสอาจจะน้อยกว่าในพื้นที่อื่นแล้วก็โอกาสในการมีพื้นที่ในการแสดงออกมันน้อยกว่าพื้นที่อื่นถูกไหมตรงนี้อยากจะเรียกร้องอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าอยากให้ใครมาดูแลยังไงไหม
ใช่ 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 อืม อ๋อจริงๆ จริงๆผมแอบถามหน่วยงานภาครัฐว่าสรุปแล้วเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นหน้าที่ของใครการที่จะต้องมารับผิดชอบเรื่องก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่ได้เคลียร์จนถึงปัจจุบันแต่ก็
อืม อืม ค่ะ อืม
ทางเราเองก็ได้สร้างพื้นที่ให้กับน้องๆเราลงไปหาน้องๆจัดกิจกรรมให้กับน้องๆรู้ว่าเนี่ยคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่น้องควรจะได้รับแล้วนอกจากสิทธิขั้นพื้นฐานที่น้องควรจะได้รับน้องมีหน้าที่อะไรที่จะทำตรงนี้ได้บ้างก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆมากยิ่งขึ้นจากปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีองค์กรภาคประชาสังคมภาครัฐที่กำลังทำเรื่องนี้มาโดยตลอดกับองค์กรระหว่างประเทศอะไรต่างๆครับ
อืม อืม ค่ะ อือฮึ เรียกว่าปัญหามันอาจจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆแก้และสร้างความร่วมมือกับคนในพื้นที่แต่ว่าการเปิดพื้นที่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หลายคนจะได้เข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
วิสัยทัศน์ของเด็กและเยาวชนไทยค่ะคุณผู้ชมคะน้องมูฮัมหมัดไกฟานรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมฟังอยู่ก็คงคิดว่าไม่ธรรมดาเลยไม่เหมือนเด็กเลยคือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากในหลายอย่างเนี่ยนะคะแน่นอนน่าสนใจนะ สภาเด็กและเยาวชนก็คือการสร้างค่านิยมประชาธิปไตยในขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดจนกระทั่งเลือกตั้งในระดับประเทศแล้วก็จริงๆเนี่ยมีพื้นที่ให้เด็กได้แสดงออกได้แสดงความคิดเห็นเยอะหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องให้มากขึ้นแต่พักสักครู่ค่ะช่วงหน้า Unlock ของเราไปดูความคิดเห็นของน้องมูฮัมหมัดกันค่ะปัญหาและความท้าทายในอนาคตต่อประเทศต่อเด็กและเยาวชนมีอะไรบ้างสักครู่ช่วงหน้าค่ะ และก่อนที่เราจะไป Unlock ประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการค่ะและสัปดาห์นี้นะคะของรางวัลสำหรับคำถามนี้ก็คือกระเป๋าที่ระลึกสวยๆใบนี้จากสถาบันพระปกเกล้าค่ะและสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้นะคะเราถามว่าวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ตรงกับวันที่เท่าไหร่ระหว่างข้อที่ 1 ค่ะเสาร์ที่ 11 มกราคมและข้อที่ 2 อาทิตย์ที่ 12 มกราคม ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ ช่วง Unlock ช่วงสุดท้ายค่ะ มาดูว่าสิ่งท้าทายในโลกปัจจุบันในมุมมองของเด็กๆ และเยาวชนไทยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยังอยู่กับน้องมูฮัมหมัดไกฟานค่ะ น้องมูฮัมหมัดพี่ต้องถามว่าปัญหาและความท้าทายในโลกยุคปัจจุบันมันมีเยอะมากหลากหลายปัญหาและกระทบต่อบ้านเราแน่นอน ในมุมมองของเด็กและเยาวชน น้องมูฮัมหมัดคิดว่าปัญหาอะไรที่เป็นสิ่งท้าทายที่น่าสนใจ
จริงๆเหมือนที่พี่บอกเลยครับว่าปัญหาท้าทายในเด็กและเยาวชนปัจจุบันมีเยอะมากๆอย่างเช่นปีที่แล้วเรามีการสำรวจทั้ง
ค่ะ อืม อืม
6 ประเด็นปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าปัญหาเร่งด่วนนะปัจจุบันตอนนี้ผมมองว่าเป็นปัญหาเรื่อง
อืม
climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนื่องจากว่าทางตอนเหนือเองอะครับผมเห็นน้องๆไปโรงเรียนไม่ได้เพราะเกิดภัยพิบัติทางใต้เองก็เกิดภัยพิบัติดังนั้นอะการปัญหาภัยพิบัติเป็นปัญหาที่ต้องแก้อย่างเร่งด่วนในปัจจุบันเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในอีกหลายๆมิติเลยครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืมนี่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่อยากให้รัฐบาลแก้ไข
ใช่
อีกอย่างหนึ่งดิฉันพี่อยากจะถามมุมมองของน้องมูฮัมหมัดเหมือนกัน ปัญหายาเสพติดเป็นห่วงไหม เพราะมันลงไปทุกระดับฐานรากคือข่าวทุกวันนี้ทุกวันต้องมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญมากๆที่เราเองก็ให้ความสำคัญเนาะเราจะมีเงินแยกเลยให้น้องๆจัดกิจกรรมในการป้องกันยาเสพติดด้วยในพื้นที่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเราเห็นปัญหานี้ความสำคัญแล้วก็ต้องลงทุกพื้นที่แสดงว่าเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ
ใช่ปัญหา ใช่ เป็นปัญหาใหญ่มากๆแล้วก็เป็นปัญหาที่เราแค่สามารถที่จะสร้างความตระหนักได้เท่านั้นแต่ในส่วนของการแก้ปัญหาในหลายๆภาคส่วนเนี่ยจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ใหญ่หลายๆกระทรวงเข้ามาร่วมแก้ปัญหาเป็นการเปิดพื้นที่มารับฟังมุมมองของน้องๆว่าในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเขาอยากร่วมแก้ปัญหาในรูปแบบไหนได้บ้างอะไรแบบนี้จะเป็นเปิดพื้นที่ที่เมื่อเหมือนที่เราคุยกันเบื้องต้นนะครับ
อืม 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 อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญพี่ว่าเป็นปัญหาของบ้านเราเหมือนกันนะคะคือเรื่องความแตกต่างระหว่างวัยในขณะที่ประเทศไทยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ
อืม
ในขณะเดียวกันเด็กและเยาวชน เด็กเกิดอาจจะน้อยลงแต่ต้องเป็นอนาคตของชาติคิดว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตไหมและต้องเตรียมในการดูแลสังคมผู้สูงวัยอย่างไรความแตกต่างระหว่างเจเนอเรชันมีผลต่อการสื่อสารและความเข้าใจของคนในประเทศไหม
อืม อืม ในส่วนของเนี้ยครับผม
อืม
ก็ได้ทีมคุยกับเพื่อนๆที่เป็นสภาเด็กด้วยกันเพราะว่าผมอยู่ใน part ของการส่งเสริมเหมือนจะมีอย่างหนึ่งที่ทางกระทรวงเองอ่ะชอบพูดว่าเกิดน้อยแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพครับก็ถ้าเกิดน้อยแล้วผู้สูงอายุเยอะก็ต้องให้มันมีคุณภาพให้มากที่สุดแต่การที่แบบว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะรับมือกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือการให้เยาวชนร่วมมาร่วมออกแบบสิ่งที่เขาอยากจะพบเจออย่างเช่นลองที่เขาลองมาพูดว่าตอนนี้เขาอายุ30ปีอีก50 ปีข้างหน้าเขาจะเป็นแบบไหนเขาอยากได้อะไรและเขาสามารถทำอะไรได้เลยณตอนนี้เป็นการพูดคุยกับน้องๆเยาวชนเป็นการแบบเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมเหมือนเดิมอะครับผมว่าแบบถ้าเขาอีก50ปีข้างหน้าเนี่ยเขาอยากเห็นแบบไหนและสามารถทำอะไรได้ตั้งแต่ณตอนนี้
อือฮึ อื ม เออ ค่ะ อืม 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 น้องมูฮัมหมัดคิดว่าการเกิดน้อยแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพอะไรที่มันต้องมีคุณภาพสำหรับเด็กและเยาวชนในอนาคตนะ
จริงก็มองว่าการศึกษาก็กลับมาที่การศึกษาเพราะมันเป็นช่องทางแรกที่น้องๆจะต้องพบเจอแล้วก็ถ้าการศึกษาของเรามีคุณภาพมากๆน้องจะเห็นได้เลยว่าน้องอยากเป็นอะไรน้องสามารถไปต่อได้ที่ไหนแล้วก็มันจะมีโอกาสหลายๆโอกาสที่น้องรู้สึกว่าเนี่ยน้องสามารถไปต่อทางนี้และจะเกิดผลลัพธ์เป็นแบบนี้ได้
มันย้อนกลับมาที่กระดุมเม็ดแรก
ใช่
ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจอย่างที่ว่าแล้วก็นำมาสู่โอกาสทางการศึกษาซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะขยายไปสู่โอกาสและสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพที่เป็นอนาคตของประเทศไทย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เหมือนอีกสถาบันหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆกับเด็กและเยาวชนคือสถาบันครอบครัว
อืม
ทีนี้อะเป็นอาจจะเป็นแบบหน้าที่ของพ่อๆแม่ๆหรือผู้ปกครองอะที่จะต้องแบบสนับสนุนบุตรหลานให้มากยิ่งขึ้นให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้โลกใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นโจทย์ให้กับทางสถาบันครอบครัวด้วยอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงผู้ใหญ่ในสังคมไหมคะ แล้วก็อยากจะบอกไหมว่าจริงๆเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยเนี่ยอยากจะมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมหรือทำในส่วนไหนอะไรยังไงฝากไว้ได้ในตอนสุดท้าย
อยากจะฝากถึงพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่มีอำนาจอยู่ในมือว่าจริงๆเรามีอยู่นะเรามีสภาเด็กและเยาวชนที่มีหน้าที่รวบรวมเสียงของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศเรามีหน้าที่จัดกิจกรรมให้น้องๆมีการเปิดเวทีให้น้องๆมารับฟังปัญหาอยากให้รู้ว่าแบบเนี่ยเรามีอยู่อยากให้เข้าใจแล้วก็เข้าถึงเรามากยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่เป็นการพบปะพูดคุยแต่ว่าเป็นการพูดคุยเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในอีกหลายระดับ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าสภาเด็กและเยาวชนเราสามารถที่จะมาช่วยมา support มาร่วมงานกันตรงนี้ได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
หมายความว่าร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆใช่ไหมคะเราสามารถทำอะไรได้บ้างสะท้อนอะไรได้บ้างหรือจะช่วยงานพี่ๆในหน่วยงานต่างๆได้ยังไง
ใช่ อืม เรามีมติสมัชชาของเด็กและเยาวชนในทุกปีที่มีเกี่ยวข้องกับทุกประเด็นดังนั้นอ่ะเวลาเราคุยกับหน่วยงานต่างๆเราจะเอาเสียงของน้องๆเหล่านี้มันไม่ใช่เสียงที่เราคิดเองแต่เป็นการเสียงที่เรารับฟังจากทุกๆจังหวัดตัวแทนจังหวัดทุกๆจังหวัดมาเล่าปัญหาให้ฟังเสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาเชิงพื้นที่ในฐานะที่เราเป็นส่วนกลางการมองเชิงนโยบายจะต้องมาจากการรับฟังเสียงที่มันจะระดับน้อยๆจนถึงระดับใหญ่ที่มันจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดได้
อืม ค่ะ อืม อืม มาจากฐานรากจริงๆและจะเป็นการรับฟังกันตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่เฉพาะวันเด็กแห่งชาติเท่านั้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายถามนะน้องมูฮัมหมัดอยากจะเล่นการเมืองไหมเนี่ย ในอนาคตสนใจการเมืองไหม
<laughs> ยังตอนนี้ยังครับผมใช่ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังใช่ไหมแต่ลักษณะเหมาะนะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ค่ะเราได้พูดคุยกับตัวแทนของเด็กและเยาวชนคนหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยทำงานโอ้โหตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดมี 8,000 กว่าที่ในประเทศไทยแล้วก็มีการเลือกตั้งกันขึ้นมาเสียงของพวกเขาจริงๆเนี่ยมีการพูดคุยกันตลอดเวลาสามารถที่จะนำเสนอความคิดเห็นการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้กับหน่วยงานต่างๆได้เพราะว่าอย่างที่บอกประเทศไทยเราเนี่ยมีเด็ก อัตราการเกิดน้อยลงทุกปีค่ะ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้เด็กๆเหล่านี้ ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติเกิดน้อยแต่เปี่ยมด้วยคุณภาพ มันต้องเปิดพื้นที่ต้องฟังกัน ต้องมีการรับฟังแสดงความเห็นซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาประเทศไทยในอนาคต วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางด้านแขกรับเชิญของเรา The Key วันนี้ คุณมูฮัมหมัดไกฟานสาและรองประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะ ขอบคุณนะคะน้องมูฮัมหมัดค่ะ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นติชมแนะนำอะไร ส่งเข้ามาได้ที่ Inbox ของแฟนเพจ Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ น้องมูฮัมหมัดไกฟานดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ